สวัสดีครับพบกับผมปีโตจังนะครับคนเดิมเวลาเดิมเท่านั้นนะครับโอ้โห วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านพบกับแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Yoonla Marketing Online หรือ Affiliate Marketing Online นั่นเองนะครับสร้างรายได้ให้กับหลายๆคนมาแล้วนะครับผมกับ
ว้าว
Yoonla นั่นเอง
โอเค
ภายใน 2 วันนี้นะครับผมจะถอนเงินออกจาก Yoonla เป็นจำนวน 20,398 บาท
โอ้สุดยอด
หลังจากที่ทำ Yoonla ได้ไม่นานหรือได้เข้าร่วมกับการทำธุรกิจกับ Yoonla นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น นะครับแค่เว็บเดียวเท่านั้นนะครับผมทำรายได้กับ Yoonla 23,000 โอเคเอาใหม่ 20,398 บาท เป็นไงล่ะครับผม work ไหมครับถ้า work แล้วก็ไปพบกันนะครับในเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด
ว้าว
subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ กดครับบ๊ายบายโอ้ยยังไม่จบครับ โอเคครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Yoonla นั่นเองนะครับ346 เหรียญนะครับ pending ไปแล้วนะครับ168 เหรียญรอการ pending อยู่นะครับ
ว้าว
เร็วๆนี้นะครับก็จะทบยอดเข้าไปอีกนะครับ โอเคเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ40 เหรียญแล้วก็104 เหรียญรอดำเนินการนะครับจากทาง Yoonla นั่นเองนะครับที่จะเพิ่มกำไรหรือเพิ่มเม็ดเงินให้ผมทุกๆวันนะครับทุกๆวันย้ำว่าทุกๆวัน
โอ้สุดยอด
นะครับผม 40 เหรียญ104 เหรียญนะครับรอดำเนินการนะครับวันที่17 8 เหรียญนะครับรายได้ก็จะเข้ามาอย่างนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้จริงทำเถอะครับ
โอเค
เพื่อตัวของคุณเองนะครับ นะแล้วก็6เหรียญนะครับ18 เหรียญนะครับแล้วก็6เหรียญ6เหรียญ
ว้าว
นะครับ แล้วก็2เหรียญนะครับรายได้ดีๆอย่างนี้หาที่ไหนได้ครับ work นะครับกับ Yoonla นั่นเองนะครับคุณเริ่มที่จะทำคุณก็จะประสบความสำเร็จก่อนถ้าคุณเริ่มที่จะทำจริงๆแต่ถ้าคุณยังรอนะครับรอคนอื่นได้คุณก็ได้แค่รอนะครับ นะ ได้รับการอนุมัตินะก็ปรับตัวลงถ้าเป็นสีแดงนะครับ Yoonla สมัครได้แค่ครั้งเดียวสมัครฟรีเพื่อที่จะทำงานกับ Yoonla แต่การที่คุณจะรับรายได้อย่างนี้คุณต้องอัปเกรดเป็น VIP กับ Yoonla ซะก่อน100เหรียญนะครับคุณถึงจะมีลิงก์ URL เป็นของคุณเองในการที่จะทำงานถ้าคุณอยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จทักมาถามผมได้ครับผมมีระบบหรือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ
โอเค
นะครับผมทางทีมงานพร้อมที่จะคอยตอบแล้วก็ support คุณตลอดเวลานะครับผมอย่าช้าอย่ารอนะครับโอกาสมีเข้ามาจงรีบคว้าเอาไว้นะครับ
ว้าว
อย่ามองดูคนอื่นทำ จงทำด้วยตัวเองนะครับโอเค เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่คลิปวิดีโอจบลงไปแล้วทุกคนคงจะรู้คำตอบในตัวของตัวเองว่าทุกคนจะทำไหมหรือจะรอ หรือจะช้าหรือจะไม่ทำเลยหรือจะไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเลยหรือเปล่าครับ ถ้าคุณคิดอย่างนั้น ผมบอกได้เลยว่า คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนความคิดตัวเอง แล้วออกมาจากกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณขีดไว้หรือใครขีดของคุณไว้ก็ตาม
โอเค
ออกมาเถอะครับ ออกมาคิดแล้วก็ออกมาเริ่มต้นชีวิตของตัวเองสักทีครับ เพื่ออนาคตของตัวเองนะครับ ทุกคนอยากสำเร็จหมดนะครับ เพียงแต่ต้องคิดแล้วก็เปลี่ยนระบบการเดินทางหรือการเดินด้วยตัวเองใหม่นะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ
ว้าว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะผมที่ช่องของปิโตจังด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยก็คือถามมาตอบได้งานออนไลน์ โอเคนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย โอเคครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับวู้ฮู้ กุรู อ่ะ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 